สวัสดีครับ วันนี้ผมเอฟธัญนพและน้องปออันนบจะมาตะลุยจังหวัดเพชรบุรีกันต่อครับ
โอ้โห นี่วิวหลักล้านเลยนะครับพี่
เป็นไงล่ะถูกใจวัยรุ่นไหม
ถูกใจมากครับผมว่าแต่เราขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ยจุดนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
ครับ บนนี้นะครับเขาเรียกว่าจุดชมวิวเขาแด่นซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในอำเภอบ้านลาดภูเขาลูกนี้เป็นหินแกรนิตทั้งลูกเลยในอดีตในเวลาที่ชาวเรือมองย้อนขึ้นมาบนฝั่งและเห็นเขาลูกนี้ในยามค่ำคืนนะเขาจะมีแสงระยิบระยับสวยงามมากเลยครับเขาก็เลยตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองพิพรีและคำว่าพิพรีนี่แหละพูดเร็วๆนะมันจะ
เพชรพรีเพชรพรี
เพชรบุรี
อ๋อ เปลี่ยนมาเป็นคำว่าเพชรบุร
ถูกต้องบนเนี้ยปัจจุบันนี้เขาก็นิยมเป็นลานกางเต็นท์นอนดูดาวชมวิวกัน
ี ครับผม นี่ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ มองเห็นเพชรบุรีทั้งเมืองเลยนะครับ ขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับ ได้ชมวิวแบบนี้อิ่มมากเลยครับผม
สัปดาห์ที่แล้วเราไปลงพื้นที่กับทีมโตโยต้าเพชรบุรีมาแล้ววันนี้ก็ได้เวลาออกแรงกันอีกแล้วครับร่างกายพร้อมปะทะไหมครับ
บอกเลยว่าพร้อมฟิตเปรี้ยเลยครับ
ลุย กิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำดักทรายถวายแม่ของแผ่นดินโตโยต้าเพชรบุรีได้ร่วมมือกับกลุ่มคนรักเขาแด่นชาวบ้านในตำบลห้วยลึกและนักเรียนจากโรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัยช่วยกันสร้างฝายกั้นร่องน้ำธรรมชาติใต้อ่างเก็บน้ำผาหยดโครงการพระราชดำริเพื่อชะลอน้ำให้ชาวบ้านได้ใช้ในการเกษตรในช่วงหน้าแล้งครับ พี่ออสครับฝายที่พวกเรามาร่วมแรงร่วมใจกันทำในวันนี้เขาเรียกว่าเป็นฝายลักษณะแบบไหนฮะ
แบบนี้เขาเรียกฝายคอกหมูนะครับใช้โครงไม้เป็นโครงสร้างสี่ด้าน
ครับ
แล้วก็ใช้ทรายใส่กระสอบมาวางเพื่อดักน้ำดักตะกอนทราย เราใช้วัสดุจากธรรมชาติที่เรามี เราก็ใช้ไม้ไผ่ไม้ที่มีอยู่แล้วทรายเราก็มีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก้อนหินเราก็มีอยู่แล้วในลำห้วย เราทำโครงสร้างโดยใช้ไม้ไผ่สี่ด้าน เป็นคอกไว้เรียบร้อยแล้วก็เราใช้ต้นไม้ปลูกเสริม วันนี้เราก็ใช้ปลูกต้นไทรนะครับ เพราะไทรเนี่ยมันจะอยู่ริมน้ำได้ แล้วก็รากมันจะไปโยงยึดฝายอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือเหมือนดูแลด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แล้วงี้ประโยชน์ของฝายแบบนี้มันจะช่วยยังไงได้บ้างครับ
คือช่วยหนึ่งดักตะกอนทรายนะครับสองชะลอน้ำทำให้น้ำจะซึมออกสองข้างลำห้วยทำให้ต้นไม้ที่อยู่ข้างเนี่ยเจริญงอกงาม แล้วก็เมล็ดพันธุ์ต้นไม้ที่มันไหลลงมาตามน้ำก็จะงอกนะครับ
การสร้างฝายนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรามีส่วนร่วมกับชุมชนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ แล้วก็คืนระบบนิเวศให้กับชุมชนนะครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำฝายได้มาทำกับเพื่อนๆพี่ๆของโตโยต้าค่ะ
ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำฝายครั้งนี้ เมื่อฝายเสร็จชาวบ้านข้างล่างจะได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีด้วยครับ
ผมบอกเลยว่าเป็นภาพที่ประทับใจมาก เพราะว่าเห็นการร่วมมือกันของหลาย ๆ ฝ่าย และก็ประโยชน์ของมันเนี่ยมากมายเลยนะครับ ช่วยเรื่องระบบนิเวศ ช่วยคนในชุมชน รวมถึงเป็นการสร้างธรรมชาติที่ยั่งยืนด้วยครับผม สุดยอด
ฝายที่เห็นอยู่นี้เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันของทุกคนและนี่ครับคืออีกหนึ่งความสุขที่โตโยต้าเพชรบุรีได้ขับเคลื่อนมาสู่ชุมชนบ้านพุตูมตำบลห้วยลึกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีในวันนี้ครับขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พวกเรา